การที่เราไม่มีไทรอยด์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออย่างตอนที่ผ่าตัดตอนนั้นเป็นยังไงบ้างอะพี่ ผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองกับไทรอยด์ใช่ไหมคะ?
ค่ะ ก็ตอนนั้นก็ตอนผ่าตัดไม่ค่อยเท่าไรค่ะ แต่ตอนที่กลืนแร่ค่ะ
อืม
มันเหมือนคล้ายๆกับการให้คีโม เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
มันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากแบบ
เออ ๆ
ต้องอยู่คนเดียว เพราะว่าเรามีแร่กัมมันตภาพรังสีอยู่ในตัวใช่ไหมคะ ก็ไม่สามารถที่จะเจอใครได้แม้แต่หมอหรือพยาบาล
อืม
ก็คือต้องดูแลตัวเอง
อืม
แล้วก็
ค่ะ
มันมันค่อนข้างจะจะใช้ร่างกายพอสมควรค่ะ
อืม อืมอาการเป็นยังไงครับพี่ตอนนั้น ผมร่วงหรือ
ตอนนั้นมันก็จะเป็นอาเจียนมากกว่าค่ะแบบเหมือนอยากจะอาเจียนทานอะไรไม่ได้เหมือนคนเมารถตลอดเวลาค่ะก็
อืม
อย่างนะ
ประมาณสี่วัน
อย่างนะตอนนี้เองพี่นุ๊กยังต้องกินยาหรือว่ายังไงบ้าง
คือคนที่ตัดไทรอยด์ไปแล้วอะค่ะก็คือเราไม่มีต่อมไร้ท่อไม่ไม่มีฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ต่อมไร้ท่อผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะต้องกินยาไปตลอดชีชีวิตอยู่แล้ว
อืม
อันนี้คือยา
ค่ะ
อ๋อ
รักษาสุดเหรอรักษามะเร็งหรือว่ายาปรับสมดุล
อันนี้คือยาเป็นฮอร์โมนทดแทนฮอร์โมนไทรอยด์ที่หายไปค่ะ
อา อา อา
ส่วนส่วนเอ่อมะเร็งอะไรเงี้ยค่ะก็คือว่าตอนที่เราเราเขาเรียกว่ากลืนแร่ใช่ค่ะกลืนแร่เนี่ยมันจะกลืนได้ครั้งหนึ่งแล้วต้องเว้นอีกหกเดือนแล้วถึงจะกลืนได้อีกครั้งอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็เลยยังไม่ได้ตรวจว่ามีมะเร็งหลงเหลืออยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอไว้ตอนที่กลืนได้แล้วก็ตรวจเลย
มะเร็ง ค่ะ อืม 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 ซึ่งตอนผ่าตัดเป็นไปได้ไหมคะที่แบบมะเร็งจะไม่มีอีกแล้ว?
ตอนผ่าตัดคุณหมอก็พูดอย่างนั้นว่าพยายามจะเอาออกไปให้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่เอ่อเอ่อเซลล์มะเร็งเนี่ยมันก็อยู่ในต่อมไร้ท่อซึ่งต่อมไร้ท่อมันก็จะปล่อยทั้งเลือดแล้วก็พวกฮอร์โมนต่างๆออกไปทั่วร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอตรวจทั้งผลเลือดรอตรวจหลายๆอย่างอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม
อย่างนะตอนนี้พี่นุ๊กเองกังวลใจหรือว่าสภาพจิตใจเป็นไงฮะกังวลไหม
อืม
อืมไม่ไม่ค่อยกังวลค่ะก็ถือว่าคุณหมอบอกหายก็หายแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตรวจแล้วเป็นใหม่ก็ค่อยเป็นอีกทีหนึ่ง
อืม อ๋อ
หลายคนก็สงสัยว่าอย่างพี่
แสดงว่า
มันไม่
นุ๊กเริ่มเป็นโรคนี้ได้ยังไงคะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของอาหารความผิดปกติของเซลล์เราอะไรอย่างเงี้ยเพราะสมัยนี้อาหารมันก็มีทั้งสารเร่งโตมีเอ่อสารเคมีหลายอย่างนะคะยาฆ่าแมลงหรือแม้แต่แบบว่าเอ่อพืชก็มีตัดแต่งพันธุกรรมเยอะขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งอะค่ะ
อืม อืม หมายความว่าปัญหาสุขภาพต่าง ๆ ยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อีกเยอะเลยเหมือนกัน
ก็ออันนี้ก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะแต่วันนี้ก็ดีใจได้รอดชีวิตมาเล่นโลกทั้งใบเวอร์ชันสอง
อืม อืม เออ
พี่
<chuckles>
แสดงว่าอย่างทุกวันนี้
เราเราแล้วเราดูแลเรื่องอาหารการกินยังไงในเมื่อมันหลายอย่างมันเป็นปัจจัยไปหมดเลยเนาะสำหรับแล้วเราเราป่วยอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็ก็ก็เราก็รับประทานอาหารปกตินะคะเพราะว่าพอเราไม่มีฮอร์โมนไทรอยด์อะค่ะเราก็ต้องพยายามทำร่างกายให้เราแข็งแรงก็คือทานอาหารให้ครบห้าหมู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่ออาจจะมีออกกำลังกายทำกิจกรรมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบา
ค่ะ อืม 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 อย่างตัวยาอย่างตัวยา
แต่เราเราก็ไม่ต้องออร์แกนิกอะไรขนาดนั้นเพราะว่า
ๆไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะก็คืออาศัยแบบว่าเราก็มีความสุขมีความสบายใจในการใช้ชีวิตแล้วก็ทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อย่างตัวยา
ในตอนแรกช่วงแรกๆนอยไหมคะพี่นุ๊กว่าแบบนี่นี่ หน่อยๆก็แบบ
มันก็ไม่
สามารถเป็น
ไม่ได้นอยเลยอะค่ะ ก็คือเหมือนเราก็ทำใจตอนที่เรารู้ครั้งแรกวันแรกว่าแบบ เออ เราจะทำยังไงต่อไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่นุกต้องยกความดีว่า
อืม
นุกอาจจะมีลูกด้วยอะค่ะมันก็เหมือนเรา
อา
เรารู้ว่าเราจะต้องอยู่เพื่อใคร แล้วจะ จะต้องอยู่ยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้นอย
อืม
หรือว่าไม่ได้กลัวกับการ
อืม
กับการใช้ชีวิตมากนัก
อืม เรา heal ตัวเองขึ้นมายังไงอะคะ?
คือท้อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็น่าจะเป็นลูกที่ช่วยให้แบบทุกอย่างมันดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องๆให้กำลังใจยังไงคะพี่
น้อง ๆ เหรอคะ คือเขาก็ไม่ได้แบบ คือด้วยความที่ลูกนุกเป็นผู้ชายหมดเลยอะค่ะ เขาก็ไม่ได้มาแบบให้กำลังใจอะไร แต่รู้ว่าทุกคนก็พยายามจะรับผิดชอบหน้าที่ คือโตขึ้น อะไรที่แม่สั่งก็พยายามจะทำมากขึ้น
อืมอืม
แล้วก็ดื้อน้อยลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่าง
เราเห็นเห็นเห็นพัฒนาการตรงนี้ของเขาได้อย่างชัดเจน
ใช่ค่ะ ก็เห็นพัฒนาการได้อย่างชัดเจน ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่เป็นมะเร็งนะคะ ทำให้ลูก ดื้อน้อยลง อันนี้ถือว่าคุ้ม
อืม
คือคือเขาเปลี่ยนแปลงคือเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไร
แล้วค่ะ <chuckles> เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบใหญ่หลวงมากค่ะ
อืม
แบบอาจจะด้วยวัยเขาด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้วยที่เขาบางทีพอเราบ่นเราว่ามาก ๆ อย่างเงี้ย เขาก็จะหยุด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ค่อยเถียง
แสดงว่าปัญหาสุขภาพ แบบเราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของลูกของเราด้วย
ใช่ค่ะ
อืม อย่าง อย่างเรื่องตัวยาไทรอยด์นี่คือถ้าเกิดคนรู้คือแบบ คนมีอาการที่แบบผมร่วง หรือว่าหลาย ๆ อย่าง เราต้อง
ใช่ค่ะ
เลือกยังไงบ้างอะพี่?
ก็คือยาฮอร์โมนไทรอยด์อะค่ะ ช่วงแรก ๆ อาจจะมีปัญหานิดหนึ่ง เพราะว่ามัน มัน มันขึ้นอยู่กับทั้งน้ำหนัก ทั้งความพอดี ทั้งอะไรของเราอะค่ะ แต่ละคนกินไม่เท่ากัน
อืม อืม
มันก็ต้องมาหาช่วงนั้นก็จะมีทั้งผมร่วง ผิวแห้ง นอนไม่หลับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาการหลายอย่าง
อืม
น้ำหนักลด น้ำหนักเพิ่ม คือกว่าจะหาบาลันซ์ลงตัวนี่ก็ผมร่วงไปเยอะเหมือนกันค่ะ
อืม ๆ
กว่าจะกลับขึ้นมาใหม่
อืมๆ อัน อันนี้คือต้องกินเยอะแค่ไหน หรือว่าวันละประมาณเท่าไรยังไงคะ?
ตอนนี้เป็นวันละเม็ดค่ะ
อื
อย่างเมื่อก่อนมันต้อง
ม
เมื่อก่อนก็นุกก็หามาตั้งแต่วันละเม็ดครึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไล่ไป
อืม
ค่อยๆลด
ครึ่งเม็ดบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ซึ่งก็กินตลอดไป
ใช่ค่ะอันนี้ต้องกินตลอดชีวิตค่ะ
ตลอดชีวิต พี่นุ๊กถามถึงเรื่อง
อืม
ครอบครัวฮะเห็นว่าแฟนสามีฮะตอนนี้คือยังไงนะครับพี่
ค่ะ คือตอนนี้สามีก็ไปอยู่มาเลเซียนะคะ ด้วยความที่ตอนช่วงโควิดอะค่ะ คือสามีก็เหมือนกับว่าวี เอ่อ พาสปอร์ตหมดอายุอะค่ะ
อืม
แล้วมันติดโควิด เขาก็ไม่สามารถเดินทางได้จนเดือนที่ผ่านมาค่ะ เดือนประมาณเดือน เก้า มั้งคะ วันที่ ยี่สิบหก เนี่ย รัฐบาลก็มีกำหนดแล้วว่าใครก็ตามที่ ที่เป็นชาวต่างด้าวอะไรเงี้ย เข้ามาอยู่ในประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะ โดยพาสปอร์ตวีซ่าหมดอายุแล้วก็กำหนดการสุดท้ายก็คือต้องเดินทางออกภายในเดือน
อืม
เก้า ถ้าจำไม่ผิดวันที่ ยี่สิบหก ค่ะ
อืม
ซึ่งสามีก็เดินทางออกไปแล้วในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อย่างที่มีข่าวว่าเรามีปัญหากันครอบครัวอย่าร้างเลิกคือยังไงครับ
ไม่ <chuckles> ไม่ ไม่มีค่ะ เรา เราก็มีแบบ มีข่าวเลิกกันทุกทุกช่วงเลยอะทุกสามเดือนเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่อันนี้ยังไม่ได้เลิกกันนะคะ
อา
ตอนนั้นตกใจไหมคะพี่
นี่แล้วมันเกิดเออมันเกิดข่าวมันมาได้ไงในเมื่อเราก็รักกัน
เออว่าเรา
ก็อาจ
ดีแต่ว่า
เลิกกัน
จะแบบว่าเขาอาจจะแบบช่วงอาจจะแบบว่าช่วงฟังผิดหรือเปล่าหรือว่าแบบเหมือนกับว่าอาจจะแบบจั่วหัวไปก่อนว่าเพราะเราตอนนี้เราก็แยกกันอยู่โดยแบบไม่มีกำหนดการว่าจะกลับมาได้เจอกันเมื่อไหร่ใช่ไหมคะเพราะต่างคนต่างก็เอ่อยังกลับมาเขาก็ยังกลับมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่พอพาสปอร์ตหมดอายุเสร็จเขาก็ต้องรอทำพาสปอร์ตซึ่งตอนนี้กัวลาลัมเปอร์ก็ล็อกดาวน์อยู่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่สามารถจะเข้าไปทำพาสปอร์ตได้อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่แต่เราได้คุยกันตลอดเวลาไหมครับ
ข่าวมันมีผล
ระหว่างที่อยู่
คุยค่ะเขาก็
ข่าวมันมีผลผลกระทบอะไรไหมเพราะเราก็ป่วยด้วยอะไรอย่าง
แต่ข่าวนี้มันทำให้
ป่วยแล้วคนก็
เงี้ยทำให้
ไม่
หาว่าแบบอา
จิตใจ
เราป่วยทำให้เลิกกัน
เลิกกัน
สามีหนีกลับประเทศไปแล้ว อย่างงี้
อ๋อ
เป็น ข่าวมันเป็นรูปแบบนั้นมากกว่า
ค่ะ ก็ก็ยังไม่เลิกกันนะคะแต่แต่ไม่ต้องกลัวค่ะถ้าเลิกแล้วจะรีบบอกเลยค่ะเพราะว่าคิวใหม่จะได้เข้ามาเร็ว
พี่นุ๊กแต่อย่างก่อนหน้านี้ที่พี่นุ๊กไปออกรายการ
แต่เหมือนแบบกระแสมันก็ดันไปเป็นที่ว่าที่ฝ่ายสามีของพี่นุ๊กก็แบบป่วยแล้วก็ยังแบบเหมือนทิ้งไปอีกอะไรเงี้ยเขาเครียดไหมคะ
ๆค่ะ อ๋อ
เขารู้ไหมครับว่าโดนโจมตีแบบไม่รู้
เขาไม่รู้ค่ะเขาไม่รู้ก็เลยก็เลยคงไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยค่ะตัวเขาก็ยังปกติถือว่าโชคดีด้วยค่ะเพราะตอนก่อนหน้าเนี้ยเกือบจะเช่าที่เปิดยิมอีกอีกรอบหนึ่งแล้วพอดีว่าเขาต้องเดินทางกลับไปก่อนอะไรเงี้ยเกือบจะได้เซ็นสัญญาจ่ายเงินไปล่วงหน้าแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้ที่พี่นุ๊กไปออกรายการพี่นุ๊กก็เป็นกังวลว่าแบบกลัวเขาจะไม่กลับมา
ก็กลัวนะคะแบบว่าแบบเขาเรียกอะไรอะคะลึกๆอะค่ะเพราะตอนนั้นเอ่อเขาก็อยู่แบบเหมือนเลี้ยงลูกเขาเป็นเหมือนพ่อบ้านเลยอะค่ะเขาเลี้ยงลูกตลอดอะไรเงี้ยอดัมนี่ก็คือนุกไม่เคยได้อาบน้ำไม่เคยได้เช็ดอะไรเลยคือเขาทำหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเขาไม่อยู่ก็ไม่รู้ว่าใครจะดูลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็แอบกังวลนอยๆเหมือนกันว่าจะกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรที่ทำให้พี่นุ๊กรู้สึกว่าเขาแบบอาจจะไม่กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
คือด้วยความที่เขาอะเป็นคนที่ติดบ้านแล้วก็เป็นเด็กน้อยมากๆเลยนะคะคือเขาไม่เคยห่างพ่อห่างแม่วันที่เขามาเขาก็จะบ่นเสมอว่าเขาคิดถึงบ้านคิดถึงอาหารอะไรอย่างเงี้ยอยากกลับบ้านทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่พอเราทำธุรกิจทำอะไรเขาก็กลับบ้านไม่ได้บ่อยบางครั้งก็ปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนแบบว่าตัวเขาก็เราก็กลัวว่าเขากลับไปแล้วเขาจะร่าเริงแต่นี่ตอนนี้กลับไปแบบอ้วนมาก จากที่ผอมๆ เพราะว่าคงจะ
เขา enjoy กับที่นู่น
enjoy กับอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าปาร์ตีทุกวันเลยอะช่วงเนี้ย
ไม่แต่เราได้คุยกับเขาไหมว่าจะกลับมาไหม
เราเราเรา
จะกลับมาเมื่อไหร่ยังไง
คือคือถ้ายังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็รู้ว่าทางนู้นล็อกดาวน์คือเราอะประเมินไว้ว่าต้องปีหน้าแน่นอนจะปีหน้าเมื่อไหร่ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราจะได้เจอกันแต่ว่าจริงๆคนที่น่าสงสารไม่ใช่นุกน่าจะเป็นอดัมเพราะว่าอดัมเนี่ยคือเขาจะมีเอฟเฟกต์มากเพราะเขานอนกับพ่อแบบอยู่กับพ่อตลอดแม่ยังเป็นคนออกไปทำงานนอกบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะจะมีคำพูดที่ทิ่มแทงอ่ะอย่างเช่นแบบพอเราบอก bye bye say bye bye to daddy เร็วอย่างเงี้ยเขาฮัลโหลขึ้นมาสวนขึ้นมาเลย I don't want to say bye bye อะไรอย่างเงี้ยคือคำพูดมันแบบ